ท่านผู้ชมครับรถยนต์รุ่นเก่าๆนะครับก็สามารถที่จะติด ระบบนะฮะเติมน้ำมัน E แปดห้า ได้เราจะมาพูดคุยกับใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับสวัสดีครับคุณใหญ่ยนต์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อรถยนต์เก่าๆเนี่ยทำไมถึงติดน้ำมัน E แปดห้า ได้ครับ
อ่าติดได้ครับผมก็ มันจะมีกล่องขยายสัญญาณ
อือฮึ
ครับ สมมติว่าเราฉีดน้ำมันอยู่ในสมมติว่าเราเราฉีดไปสิบ
ครับ
สามารถจะขยายเป็นสิบเอ็ด สิบสองได้ให้ฉีดนานขึ้น
อืม ครับ
ให้ออกเทนพอเหมาะกับ น้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์เดิมๆ
ครับ
นะฮะ
ตอนนี้ราคาน้ำมันที่ถูกที่สุดคือคือเป็น E แปดห้าถูกต้อง
อี แปดห้า ครับ
ครับแต่นี้เนี่ยมันจะมีผลอะไรกระทบอะไรกับเครื่องยนต์ไหมฮะ
ถามว่ามีไหมผมที่ผมทดสอบมา ห้าหก ปีนี้ยังไม่เคยเจอครับยกเว้นพวกท่อยาง
อืม
ถ้าเป็นรุ่นเก่านะฮะ
อืม
ยังยัง
อย่างเช่นว่าท่อยางนะฮะ
ครับ
ท่อยางก็คือเราเราเราเทสยังไงฮะ
เราท่อยางนี่แช่
ครับ
ในน้ำมัน E แปดห้า
ครับ
ครับ เราแช่ไปเนี่ยสีจะเปลี่ยนละ อันนี้ก็คือท่อยางไม่ได้กับคุณภาพ
ครับ
ครับ และเราก็ต้องหาท่อยางที่รองรับได้อย่างเช่นนี้สีจะไม่เปลี่ยน นะฮะ
อืม
อย่างหนังหนังยางอะไรพวกนี้จะไม่กัด
เหรอฮะ
นะจะมีท่อยางที่รองรองรองรับ ระบบ น้ำมัน E แปดห้า อยู่
ครับตอนนี้ท่อยางนี้มันมันมันต้องเป็นท่อยางชนิดพิเศษถูกต้องไหมฮะ
นะครับ ครับ
มันคือยังไงต้องหนากว่าหรืออะไรยังไงฮะ
ก็ทำมา ไม่ฮะเป็นพวกเคมีครับ
อ๋อเหรอฮะ
ให้ให้เคมีระหว่าง E แปดห้า กับกับท่อยางเนี่ยไม่กัดกันก็จะมีเคมีผสม
ครับอย่างเช่นอย่างเช่นแก๊สโซฮอล์เก้าห้าหยิบมาดูนิดนึงครับ
นะ ฮะ
ตัวแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าห้านี่เอาอะไรใส่ถึงเป็นสีนี้เลยครับ
หนังยางครับ
อ๋อ
มันจะกัดละลายหมดนะ
ก็คือจะบอกว่าแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเองเนี่ยก็ มีมีเอ่อน้ำมันมันก็กัดกัดหนังยาง
ครับมันก็กัดอยู่แล้วครับท่อยาง
ก็เหมือนกับกัดยางใช่ไหมฮะ
ครับก็เหมือนเหมือนกันฮะ ในในมุมกลับถ้า สมัยก่อนที่ว่าแก๊สฮอ
ครับ
แก๊สโซฮอล์ออกมาใหม่ๆอ่ะ
ฮะ
ที่ว่ายางระบบตัวเก่าไม่ได้เปลี่ยนไงฮะ
ครับ
มันจะกัดท่อยางยุ่ยหมด
อืม
แล้วมันเกิดกัน ยังดีที่ว่าไฟ ไม่ลุก
อืม
จะกัดน้ำยาง กัดท่อยางในยุ่ยเหมือนเป็นตังเมเลยนะฮะอันนั้นคือท่อยางรุ่นเก่า
ครับ ครับ
จะไม่ได้ แต่รถรุ่นใหม่ๆปัจจุบันนี้เขาจะ ทำมารองรับพวกนี้หมดแล้วครับ
ครับตอนนี้รถรุ่นเก่าเองครับเอ่อพี่ใหญ่ครับรถรุ่นรุ่นเก่าเองเนี่ยเข้ามา ติดระบบ E แปดห้า เนี่ยเยอะไหมฮะ
ก็ พอสมควรเลยครับ
เหรอฮะ
เพราะน้ำมันถูก
อืมแล้วมีการกลับมาแก้ไขมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อยังไม่มีครับตอนนี้เพราะว่าผมทดสอบมาในรอบหลายปีนี้ก็ ตั้งแต่ท่อน้ำมัน
ครับ
ที่ที่เราเตรียมมารองรับพวกนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ระบบคาร์บูเรเตอร์เราก็ทำให้แล้ว
อืม
ระบบหัวฉีดก็ทำให้แล้ว ยกเว้นเป็นบางบางรุ่น
ครับ
เท่านั้นเองที่มีปัญหาเราต้องเปลี่ยนปั๊มหรือ เกจน้ำมัน
อืม
เกจน้ำมัน แปดหมื่นโลจะเสียเนี่ยจะมีบางรุ่นแต่เราเอ่ยไม่ได้
ครับ
ถึงเราใช้ อี ยี่สิบ มันก็มีปัญหา
อืม
เหมือนกัน
เราการันตี
การันตีเลยครับ
ว่า
ครับ
ใช้ได้
ใช้ได้ครับเพราะผมทดสอบตอนที่ว่า โรงงานเขากลั่น เอทานอลร้อยเปอร์เซ็นต์มาครับผมลองวิ่งกับรถมาเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว ที่ใช้อยู่ครับ
ครับนี่ก็คือการการันตีของคุณใหญ่ยนต์จูนนิ่งอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ครับ